การเอากรรมการไล่ลงไปเขาก็ต้องสอบสวนนะฮะแต่เราก็ไม่รู้จะล้มไม่ล้มแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามองจากสภาพครั้งสุดท้ายที่เขาถูกน็อกก็อ้วกใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็สภาพก็ไม่ดีแต่ว่าการชกเนี่ยก็ไม่ดีจริงๆบอกตรงไม่ดีจริงๆแต่ว่าจะล้มไม่ล้มอยู่ที่กรรมการสอบสวนเพราะถูกไล่ลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็ชกไม่ล้มมวยหรอกแต่ไม่มีสภาพท่านกรรมการลองดูกรรมการครับ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> อ้าวเปาบุญจิ้นช่องเจ็ดสีตัดสินกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับอ้าวไปชม
ครับ ครับมวยน็อก3คู่ครับวันนี้
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
คู่แรกของรายการศึกแสงสว่างพันตาครับ ฝ่ายแดงยอดกวางทองราชานนท์ครับส่วนฝั่งน้ำเงินนิวเพชรดำสกติกาเหรอครับ
ครับวันนี้นำทีเดียว3คู่แฟนมวยแม่กำไร2คู่ครับ
ครับกำไร2คู่เลยครับวันนี้
เพราะธรรมดาเราให้ดูคู่เดียว
คู่เดียวครับ
วันนี้ถึง3คู่อ่ะทำไมถึง3คู่เดี๋ยวดูกัน
ครับ ครับ
นี่วิชัยราชานนท์ครับ ที่เลี้ยงเจ้ากวางทองใช่ไหม
ครับเลี้ยงกวางไว้
เลี้ยงกวางไว้
ครับ
กวางนี่มันอร่อยเนื้อ
ครับ โดนเจ้า
ผัดพริกไทยดำกินซะเพชรดำกินซะเดี๋ยวดูพานล่าเนื้อคือเพชรดำนะครับ
เพชรดำกินซะ ครับ
จะล่าเจ้ากวางทองได้หรือไม่แบบไหนดูเอา กรรมการนะ ไม่เห็นหน้า
ขอดูแหม
เห็นแล้ว
ไม่ทราบครับคน
ไม่ทราบเหมือนกันนะกรรมการใหม่หน่อยแต่ว่าการห้ามลีลาท่าทางเคยได้เสียงตบมือจากแฟนมวยมากเหลือเกินเป็นการใหม่ที่มีคุณภาพสูงครับ
ครับ ครับ ตัดไฮไลท์มาให้ชมยกหนึ่งครับวันนี้นำเอามาให้ชมกันคู่ละ2ยกครับ
ดูนะ เจ้า นิวเพชรดำนี่แกผ่านล่าเนื้อล่ากวางนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ จบยกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับจบยกนี้ครับ
ดูให้ดีนะครับจบด้วยลูกไหนครับ หัวเข้าไป ท้ายเตะมา เจ้านิวเพชรดำ รู้สึกการวิจารณ์ส่วนใหญ่ก็วิจารณ์นิวเพชรดำครับเพราะว่าชื่อชั้นการผ่านมวยนี่ได้เปรียบ
ครับ
เจ้ายอดกวางทองนี่พยายามจะเข้าไปฮะ
ดูครับมาหมัดซ้ายของนิวเพชรดำ
ดูนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆนี้แหละครับ ยอดกวางทองเดินเข้าหา ครับเดินเข้าหาเป็นมวยถลดรุนแรงแต่ก็ดูมวยการผ่านมวยรู้สึกว่าจะเป็นรองเจ้าหนีเพชรดำ พยายามครับที่จะตีให้ได้เพราะเป็นตัวเองเป็นมวยเข่าครับ เดินเข้าหา ต่อยท้องเข้าไปก่อนแล้วก็แทงซ้ายเข้าไป ตอนนี้เพชรดำต่อยโตแล้วครับตือโตตือโต เล่นท้องนะครับ เจ้ายอดกวางทองจับได้หักมัดตี เดินเข้าหายอดกวางทอง คุณวิชัยราชานนท์ทำมวยมีคุณภาพ
ครับ
แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ย เขาว่า เลี้ยงพระไปเยอะ
ครับมาแพ้เป็นพระครับ
พระเป็นพระ
เจ้า F16 ครับ
ครับกลายเป็นพระครับ พระเป็นพระไม่ว่า
ครับ
พระเป็นพระไม่ว่าเอาพระเพลิงมาอยู่ในบ้านอะไรค่ายเปล่า แพ้หมดเลยครับ ดูนะฮะ
เดี๋ยวดูครับ
ดูนะครับใกล้ๆเลยครับ
ใกล้ๆนี่นะครับ
มาโอ้ยลงแล้วครับ
นี่แหละครับหมัดซ้ายครับ หมัด 1-2 ครับเดี๋ยวไปชมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับว่าโดนหมัดอะไรที่เข้าไป ถึงกับเจ้ายอดกวางทองนี่สารภาพงับงับงับไปเลยเห็นไหมฮะ
นี่ครับ
นี่แหละครับ หมัดขวาหมัดซ้ายครับ เต็มกรามเลยครับ
อัปเปอร์คัตไปก่อนครับนี่
ดูนะปัว
ครับ
ทั้งสองหมัดครับอัปคัดนี่เข้าคางครับเล็กหมัดนึงก็ถล่มเข้าคางช่าง จบครับเจ้ายอดกวางทอง วันนี้นำมา3คู่ เนี่ยตาลอยเลยฮะ ไม่ใช่ดาวลอยนะฮะตาลอย ครับเดี๋ยวดูอีกคู่ครับเป็น
น้ำลงครับ
แสงมรกตตะวันกับ เพชรสุราชสอยุพินดาเดิมนะครับ
สุราช ครับ เป็นรองคู่เอกของศึกแสงสว่างพันตาเหรอครับ
ครับ
เอาละครับชมกันต่อคู่ที่2ของรายการแต่เป็นรองคู่เอกครับ ฝ่ายแดงแสงมรกตตะวันครับส่วนฝั่งน้ำเงินเพชรสุราชสอยุพินดาเหรอครับ
ส่วนใหญ่ช่วงเช้าก็ยังวิจารณ์พิสุราชนะฮะ ว่าจะได้เปรียบแต่ไม่ถึงกับเป็นทีเด็ดนะฮะเพียงแต่ได้เปรียบ
ครับ
ว่าชื่อชั้นการผ่านมวยได้เปรียบแต่ช่วงหลังการชกนี่ไม่มั่นคงครับ
ครับ
ส่วนเจ้าแสงตะวันแสงมรกตนี่การสดเหลือเกิน 3-4 ครั้งหลังการไม่เคยแพ้ใคร มาพบกันครับชื่อก็อยู่ที่เพชรสุราชสอยุพินดา แต่ความร้อนแรงความสดของร่างกาย อยู่ที่ไฟแดงครับ แสงมรกต ตะวัน ดูนะ การชก ทั้งคู่ถ้าบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นพวกมวยเข่านะฮะ ยุคนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มวยเข่าเนี่ยจะเป็นมวยที่ทำให้ตลาดการต่อรองราคาต่อรองนี่เป็นไปตามคาดว่ามวยเข่าต้องได้เปรียบ
ครับ
เมื่อไรจะได้เปลี่ยนแปลงเข็มทิศให้มวยที่มีฝีมือดีข้างเตะได้เนียนเป็นเครดิต
ครับ
จะได้ทำให้วงการมวยเนี่ยมีแม่ไม้มวยไทยมากขึ้นนับวันทุกวันนี้เราก็หันไปเอาลูกแข็งแรงเขาว่า
จริงๆเปลี่ยนแค่เปลี่ยนจากลูกหักล้มเป็น ลูกแม่ไม้มวยไทยอย่างเตะอย่างนี้ครับ
ครับ
ออกแข้งอย่างนี้ให้คะแนนอย่างนั้นดีกว่านะครับ
คุณท็อปคุณดูหักล้มอยู่เรื่องธรรมดานะฮะ
ครับ
ลูกเขี่ยขาล้มเนี่ยน่าเกลียดจังเลยโต
โอ้โหแต่เป็นแต้ม
เป็นแต้มอ่ะลูกเขี่ยขาล้มเนี่ยไม่น่าให้แล้วเราจะตัดไปเลยว่าลูกนี้ไม่มีคะแนนคือเนี่ยมันเห็นอยู่ว่าปัดขาแท้ๆเลยเนี่ยติดจับเกาะอยู่แล้วติดขานี่แล้วก็ปัดขาเห็นเลยเป็นสมัยก่อนลูกนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกที่จะต้องเตือน
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นแฟชั่นไปแล้วครับพอตัดล้มเนี่ยฮะ
ครับ นี่ครับ
ลูกนี้ฮะไม่ได้เตะล้มนะฮะเขี่ยล้มไปครับเขี่ยล้มไปเนี่ยอ้าวราคาไปแล้ว
ไปเลยครับยิ่ง
ไปต่อครับ
ยก5นี่จบทันทีนะครับ
โอ้ถ้า 25เลยกันคู่ขี้ลูกนี้เนี่ยจบเลยเอาเป็นลูกตัดสินไปซะโอ้จริงๆไม่ได้นะฮะก็ทำให้ ลูกมวยไทยในกลายเป็นลูกเขี่ยขาโอ้ไม่มีแล้วครับ ต้องช่วยกันนะฮะต้องแก้ไขกันนะฮะอย่าปล่อยนะครับเขาบอกว่าผู้ที่ทำลายวงการมวยไทยเนี่ยมีใครมั่งหนังสือมวยสยามออกเราจะพูดไปก็ยาวเหยียดนะครับ
ครับ
ผู้ที่ทำลายวงการมวยนะฮะจริงๆเขาระบุกันผิดๆว่ากรรมการทำลายวงการมวย
ครับ
ส่วนทุกส่วนเนี่ยเหมือนกันหมดเราต้องแก้ไขทั้งหมดทั้งระบบนะฮะถ้าไปแก้ไขกรรมการไม่ได้ กรรมการเห็นว่าลูกนี้ฟาวเตือนไปปุ๊บอ้าวเซียนมวยด่าแล้ว
ด่า
แล้วผมจะทำยังไงอ่ะกรรมการใช่ไหม
ครับ แล้วบางทีให้มวยฝีมือชนะมวยเข่าบางทีก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้อีกละด่าอีกละว่าอีกละ
ครับเพราะว่า เซียนมวยนี่เชียร์มวยเข่ากันครับราคาไปอยู่ที่มวยเข่าก็จะให้มวยฝีมือชนะก็ไม่ได้ครับ
ก็ทำมาเนี่ยยกห้าเนี่ยมองอ้าวพูดถึงว่ามองไอ้แดงชนะแต่โดนแดงโดนเขี่ยขาล้มมาทีเดียวแพ้ไปแล้ว
โอ้แพ้เลยครับ
คือจริงๆไอ้คะแนนทำมาเนี่ยไอ้เขี่ยขานี่ จะไปลบคะแนนตรงนั้นไม่ได้เด็ดขาดแต่มันเป็นอย่างนั้นไปแล้วครับก็เลยทำให้
ครับ
ทุกค่ายเนี่ยก็หาวิธีตุกติกครับเขาเรียกว่าลูกตุกติก ถ้ายังไม่แก้ไขอยู่นะครับผมว่า ไม่ช้าองค์การมวยจะหาแม่ไม้มวยไทยอย่างวิชาน้อยเนี่ย
ครับ
ผู้ผาดน้อยเนี่ยไม่มีให้ดูแล้วครับ
หน่อย
น้อยนะครับ
คงไปสู้ชาวต่างชาติเขาไม่ได้ครับเพราะว่าพวกนั้นนี่เขาอาวุธครบเครื่องเหลือเกินครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เก่งนะฮะเดี๋ยวดู15ชาติที่มาชกนะครับ
ครับ
ว่าเพชรมั่นคงเนี่ย จะเป็นแชมป์ได้หรือไม่ก็ต้องพิสูจน์กันด้วยนะครับ
ผม เท่าที่ผมดูนี่ผมแหมลำบากนะครับ
เนี่ยฮะไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหไปครับ
ไปแล้วถูกมาเข้าไปก่อนนะฮะ
ตอนแรกจะนับครับกรรมการเลิศชายโอ้โหแต่ไม่ไหวครับเจ้าเพชรสุราช เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ
แต่ไม่ยอมให้นับเพชรสุราชบอกไม่ยอมให้นับอย่าไปนับเลยผมนับนอนดีกว่าเอานอนไปเลย
ครับไม่ นอนดีกว่า หลับดีกว่าครับ
หลับดีกว่าอย่าไปนับเลยเสียเวลาเดี๋ยวดูอีกทีฮะ เบาโต้งฮะนี่ครับศอกขวาครับลงแล้วครับลงไหมนี่ครับแม่ไม้มวยไทยมา
นี่ครับศอกขวา
ชัดเจนครับถ้าเราสามารถใช้แม่ไม้มวยไทยเหล่านี้เนี่ย ต่างชาติจะทึ่งครับถ้าเรายังใช้มวยเข่าแล้วก็ปัดขาต่างชาติบอกดูไม่รู้เรื่องมันขี้โกงมาปัดขา
ครับ
แล้วไปให้คะแนนได้ยังไง
นี่ครับ
ผมยืนยันตรงนี้ว่ามันเป็นลูกปัดขานะฮะไม่ใช่เป็นลูกที่เตะขาล้มหรืออะไรไม่ใช่นะฮะ ผมเคยต่อต้านเรื่องหักเทล้มเนี่ยตอนนี้ลูกนี้กลับหนักกว่า
ครับ
รับหนักกว่าครับ ต้องแก้ไขเลยนะฮะ ก็มีการสัมมนาออกมาผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ ก็จะทำให้ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้เปลี่ยนแปลงในระบบการทำงานเป็นระบบไปไม่ว่าเซียนมวยก็ต้อง ให้เข้ามา แถลงข่าวด้วยร่วมประชุมด้วยว่าการตัดสินต่อไปเนี่ยลูกนี้เนี่ยเราจะไม่เครดิตแล้ว
ครับ ครับ
จะไม่ให้คะแนนมาดูคู่ที่3ต่อครับ
เอาละครับ
ขุนศึก PN ยิมครับแล้วก็เดชศักดาศิษย์สองพี่น้อง
ครับ
คู่นี้ขุนศึกนี่เก๋าเกมนะครับอดีตก็คือขุนศึกศิษย์เจ๊ชวนที่ชกอยู่รายการอัศวินดำแล้วก็มาเป็นแชมเปี้ยนเวทีลุมพินีครับ
ครับ
วันนี้ป้องกันแชมป์ครับ
ป้องกันแชมป์ครับเดชศักดาเป็นผู้ท้าชิงครับอาศัยความใหญ่ครับ
แต่ ใหญ่ฮะแล้วขึ้นมาราคาต่อรองนี้เดชศักดาเป็นต่อนะครับ
ครับ
3-2 เลยครับแม่เหลือเชื่อ แชมเปี้ยนเป็นรองครับขุนศึกเป็นรองดูฮะเล็กกว่าครับเห็นชัดเจน
ครับ
แล้วจะเดชศักดานี่อาชีพของเขานั่นคืออาชีพเขาครับ
แต่มาถึงนี่แกเดินต่อยเดินเตะนะครับเดชศักดา
ครับ ดูนะฮะ
ดูครับ จึกก็ชกไปเรื่อยๆครับในช่วงยกที่1 ยก2
ครับมวยชุดเหล่านี้เนี่ยดูได้จากศึกเพชรยินดีนะครับหมู่บ้าน
ครับ
ศึกเพชรยินดี นะครับ ทีมงาน
เพชรลุมพินี
เพชรลุมพินีเป็นผู้จัดนะครับทีมงานชุดนี้มันเป็นชุดๆนะแยกๆออกมานะครับ
ครับ ครับ
ถ้าดูชุดนี้ต้องมาดูเพชรยินดีนะครับอย่างเช่นวันพรุ่งนี้
ครับ
เพชรยินดีก็จะนำคู่มวยอ้อๆมาให้แฟนมวยได้ชมกัน
ครับ
ทั้งรายการเลยครับพรุ่งนี้แฟนมวยไม่ต้องพลาดพลาดไม่ได้คอมวย มันจริงๆพรุ่งนี้ต้องติดตามชมกัน ดูนะ ขุนศึกได้เก๋าเกมได้หมัดหนักแรง และเป็นแชมเปี้ยนแต่ขึ้นมาเป็นรอง 3-2พออ่านเกมว่าสู้เขาไม่ได้
ครับ
ราคาก็เลยตกเป็นรองครับ นี่ครับเจมส์รองครับรอง19รองครับขึ้นยกนี้19รอง
ยกที่2ยกสุดท้ายครับ
เขาชก5ยกนะ
แต่คู่นี้ชกแค่2ยกครับครับ
เอาดูให้ดีจับตาหน่อยครับอะไรจะเกิดขึ้นตรงในยกที่2
ดูแล้วท่าทางจะลำบากครับสำหรับขุนศึกนี่แม่ตัวเล็กเหลือเกิน
ไม่ใช่ตัวเล็กสูงเยอะเกิน
ครับ
คือเดชศักดา
ครับสูง
ไอ้เรื่องตัวเล็กตัวเตี้ยได้เปรียบเขาเรียกตัวได้เปรียบ
ครับตัวเตี้ยที่ได้เปรียบอ๋อ
ตัวเตี้ยเดี๋ยวดูได้เปรียบไหมดู ตัวเตี้ยได้เปรียบอย่าบอกว่าตัวสูงได้เปรียบนะตัวเตี้ยนี่ได้เปรียบดูให้ดี ดูให้ดี
ได้เปรียบจริงๆครับตัวเล็กจริงๆขุนศึก
ดูนะตัวเล็กได้เปรียบดูนะก็มันต่อยน้องอ่ะมันก็ต้องไปได้เปรียบ
ครับ แต่ตอนนี้เป็นรองอยู่ครับ
ถ้า ตอนรองครับไปลองเมื่อกี้90ฮะ
ครับ
แล้ว90มีช่วงหนึ่ง32แล้วก็หา นี่ครับเดินชนเข้าไปแล้วมา
อยู่ครับมวยเข่าครับ
นี่ครับมือเข่าแต่มาเลิกแลกมากับขุนศึกครับ
นี่ครับ
นี่ครับมาแลกมาขุนศึกนี่เจ้าของกำปั้น
นี่ครับหมาหมัดแรกก่อนครับ
ที่น็อกคู่ต่อสู้มากๆแล้วเห็นไหมหน่อยเนี่ยมาชวนแลกหมัด สวยละครับ นี่
ถึงกับซุดครับเมื่อสักครู่เจ้าเดชศักดา
เหมือนมาเทศนะครับฤษดา ทั้งสูงทั้งยาวแล้วหัวใจนี่ 100% แต่ทนไม่ไหวครับ ทนไม่ไหวครับ ทนพลังหมัดของขุนศึกไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนแล้วก็อยู่ในศึกเพชรยินดีแฟนมวยจะชมเพชรยินดีนี่ชุดเหล่านี้ครับเป็นชุดที่เรียกคนให้สนใจมากที่สุดครับ มันที่สุดครับ
ไม่ไหวครับกรรมการบุญพา
เฮ้ยกรรมการไหว
กรรมการไหวครับแต่บอกว่าเดชศักดานี่ไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อนึกว่ากรรมการบุญพาบอกไม่ไหวจริงหรือเปล่าไม่ไหวคุณกรรมการ
ครับ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ไม่ไหวไม่ได้หรอกครับ
ไม่ไหวไม่ได้เส้นอู65ยังไม่ยอมเลยอ่ะคิดดูดิ ดูอีกทีดูอีกทีลงไหมลง ลงลง ทนไม่ไหวครับตัวเล็กได้เปรียบเห็นไหมต่อยเข้าเลยอ่ะ
นี่ครับ หนักเหลือเกินครับอัปเปอร์คัตอีกทีครับตามด้วยขวา
นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลงแล้ว
นี่เป็นลูกนับลูกแรกครับนี่ตอนจังหวะเนาะครับ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับแหมค่อย
ทนไม่ไหวแล้วครับ นี่แหละครับนี่แหละครับยอมเลยครับ
ๆนี่ครับหมัดขวาขวาล้วนๆครับขุนศึก นี่ครับหมัดสุดท้ายอีกทีนึงครับ
ครับจะดูนักมวยเหล่านี้ที่ชกก็เพชรยินดี
ครับ
อย่างพรุ่งนี้เพชรยินดีมันแล้วพรุ่งนี้ต้องมาดูชมกันคู่มวยอทั้งรายการพร้อมทั้งของวันที่
ครับ ครับสอสมหมาย
4ก็ทำให้ สองสมหมายก็เอามวยดีๆไม่ว่าของทรงชัยไม่ว่าของคุณจุ้ยเกียรติเพชรก็เดินแถวเข้ามาแลกหมัดแลกเท้าเข่าศอกกันแฟนมวยต้องติดตามชมช่วงนี้
ครับ
นี่อาหว่างครับ
ครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับก็ ชมรมรู้สึกเกินเก้าผมนะฮะก็ไปมอบเงินให้อาหว่างซึ่งจริงๆผมกับอาหว่างนี่โอ้โหอาหว่างก็ถ้าจะสร้างผมมาขึ้นมาในวงการมวยแล้วครับ นี่ครับอาหว่างก็อยู่โรงพยาบาล วชิระ
ครับ
นะครับทาง
ตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นแล้ว
แข็งแรงครับโอ้วันนี้คล่องแคล่วเลยครับเซียนอูไปดีใจครับเพราะจริงๆเซียนอูต้องไปก่อนเพื่อนแต่ทีนี้เซียนอูช่วงนี้
ครับ
ก็มัวแต่ ยังไงอยู่
ครับ
งงงกงกงเขาจริงคนจีนเขาบอกกงกง ไปทีหลังแต่พี่หวังเขาบอกดีใจลูกศิษย์คนโปรด
ครับ
มาว่าหัวเราะ ไรแล้วก็